กระถางต้นไม้จากหลอดสวยๆแบบนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ จะง่ายขนาดไหนนะไปดูกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้หลอดที่สามารถโค้งได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัดออกมาห่างจากส่วนโค้งตัวนี้นะคะพี่อ้อมจะวัดออกมา3เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกไปได้เลย นี่นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ วัดออกมาจากส่วนโค้งตัวนี้นะคะ หรือว่ารอยหยักตรงนี้ค่ะ วัดออกมา3เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยตัวนี้พี่อ้อมก็ได้ติ๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งหมด4หลอดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะตัดนะคะ ค่ะ ตัดออกมาเลยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ดัดให้เขาโค้งแบบนี้ค่ะ เพื่อทำเป็นมุมนะคะ ทั้งหมด4ชิ้นเลย แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำทั้ง4ชิ้นนี้ประกอบเข้าไปด้วยกันนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมตัวนี้ค่ะ พับเข้าไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อดันเข้าไปให้ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ต่อมุมต่อไปเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ต่อเข้าไปด้วยกันแบบนี้เลย คุณผู้ชมเลือกสีสันของหลอดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อมามุมสุดท้ายค่ะ ก็ประกอบเข้าไปด้วยกันแบบนี้เลย แล้วจัดให้ได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ซึ่งขนาดความกว้างของช่องตัวนี้นะคะ เราก็นำขวดของเราค่ะ มาวัดดูก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ยังจะกว้างอยู่นะคะ เราก็ดันเข้ามาค่ะแบบนี้เลย ตัวนี้เราจะทำให้พอดีกับขวดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็พอดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 13 ชิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่อมก็จะทำเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้แบบนี้ทั้งหมด 13 ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำดื่มค่ะ เราก็ใช้ขวดน้ำดื่มแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะใช้ขวดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดเล็กค่ะ พี่อ้อมจะใส่ต้นไม้ประดับไว้ในห้องนะคะ นี่เลย เราก็ตัดครึ่งกลางขวดแบบนี้เลยนะคะ แล้วเล็มขอบด้านบนให้เรียบๆสวยๆเลย นี่ค่ะ ตัวนี้พี่อ้อมจะใส่น้ำนะคะ ดังนั้นพี่อ้อมจะไม่เจาะรูด้านล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใช้ตัวฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ในการรองด้านล่างค่ะ พอดีพี่อ้อมจะวางโชว์ไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ เราก็จะเล็มขอบออกมาค่ะ ตัวนี้เราก็จะทำเป็นฐานนะคะ พี่อ้อมก็จะไม่ใช้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ตัดออกมาให้เป็นได้รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะวางเป็นฐานไว้ก่อนนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะนำหลอดที่เราต่อกันไว้แบบนี้นะคะ วางลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ทำการติดกาวเข้าไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะทากาวไปที่มุมแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วเราก็วางไปได้เลย ต่อมาชั้นที่2นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะทากาวเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะวางในแนวนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเพิ่มความเก๋ไก๋ในการวางสลับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้ชั้นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำขวดของเราค่ะ วางไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะประกอบชั้นที่3เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางในแนวนี้เลย เราก็จะวางสลับกันไปแบบนี้นะคะ ทากาวเข้าไปจุดเชื่อมต่อกันก่อนค่ะ นี่เลย ทั้ง4จุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะประกอบไปจนครบ 13 ชั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อมก็ติดครบทั้งหมด 13 ชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยค่ะ ตอนนี้กาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่อ้อมจะเติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อนำต้นไม้ของเราใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไม้ประดับของเรานะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กระถางต้นไม้สวยๆจากหลอดแล้วนะคะ แถมวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ